ทำยังไงให้คนเกรงใจโดยที่ไม่ต้องแสดงอำนาจ เคยเจอไหมคะ เจ้านายแบบนี้ค่ะ สั่งงานแบบไม่ลืมหูลืมตาใช้อำนาจคาดโทษขู่บังคับ แล้วเคยเจอลูกน้องแบบนี้ไหมคะทำงานไม่เรียบร้อยทำงานไม่ได้ดังใจทำงานไม่ทันเวลา หนักกว่านั้นก็คือไม่ทำ เราจะสงบศึกประเด็นนี้โดยไม่ใช้อำนาจได้ยังไง คนที่มีอำนาจจริงๆ ไม่ต้องพยายามให้ใครรู้ อย่าพยายามทำให้ใครเคารพ ไม่ลดคุณค่าในตัวเองเพื่อให้ใครชอบ และไม่ทำตัวเหนือใครเพื่อให้ใครกลัว เพราะพลังของผู้บริหารรู้สึกได้ตั้งแต่ยังไม่ได้พูด เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนโดยการใช้อำนาจหรือว่าการลงโทษเป็นหลัก แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงคนได้ด้วยความเข้าใจค่ะ วินัยและความรับผิดชอบเกิดขึ้นได้2ทาง แบบที่1ก็คือบังคับจากภายนอกเขาจะมีความรับผิดชอบแล้วก็มีวินัย แต่ว่าภายในเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แบบที่2ก็คือเกิดจากภายใน เราจะต้องรู้ว่าลูกน้องของเราเป็นคนยังไง ให้ความเข้าใจ ยิ้มแย้มกับเขาบ้าง ชื่นชมเขาบ้าง ไม่ใช่แค่สั่งการว่าให้เขาทำอะไร แต่เราต้องรู้ว่าลูกน้องของเราแต่ละคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ การที่เจ้านายไม่เคยเข้าไปถามเลยว่า ลูกน้องนั้นเจอปัญหาอะไรบ้าง แก้ไขได้ไหม ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง ถือว่าเป็นการบริหารคนที่ผิดพลาดอย่างยิ่งค่ะ เพราะนอกจากเขาจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความใส่ใจจากเจ้านายแล้ว เขายังรู้สึกถูกโดดเดี่ยวจากการทำงานด้วยค่ะ ผู้บริหารที่สร้างคนในแบบที่2แทบจะไม่ต้องแสดงอำนาจเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอำนาจของเขาถูกแผ่ออกจากภายใน อำนาจที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการครอบงำ แต่เกิดจากความเข้าใจ ลูกน้องจะเกิดวินัยและความรับผิดชอบ จากภายในด้วยหัวใจ แต่ไม่ใช่เกิดจากการถูกบังคับบัญชา และนี่คือจุดที่เกิดพลังอย่างแท้จริง สร้างคนด้วยความเข้าใจ จะเกิดวินัยและความรับผิดชอบจากภายในอย่างถาวร